สวัสดีครับ อาชีพสตรีวันนี้เราอยู่กันที่ตำบลเมืองปาน อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปางครับ ที่ตำบลแห่งนี้มีการรวมตัวกันของกลุ่มอาชีพสตรี และได้มีการนำผลผลิตทางการเกษตร และวัตถุดิบต่างๆ ที่มีอยู่ในท้องถิ่น มาแปรรูปเป็นอาหารไว้เพื่อรับประทาน และตอนนี้เราก็ได้อยู่กันที่บ้านหลวงเมืองปาน ซึ่งมีการรวมตัวกันของกลุ่มอาชีพสตรี ที่ได้มีการนำพริก ซึ่งปลูกอยู่ในตำบลเมืองปานของเรา มาใช้ในการประกอบอาหาร นั่นก็คือน้ำพริกครับ ว่าแต่กรรมวิธีและจะมีผลิตภัณฑ์น้ำพริกอะไรกันบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ ชื่ออะไรแม่ชื่ออะไรครับ
อ๋อแม่ชื่อแม่อาลีเจ้า
อันนี้แม่เป็นประธานกลุ่มของที่นี่ใช่ไหมครับ
เจ้า เจ้า เจ้าเป็นประธานกลุ่มของน้ำพริกตาแดงปานคำเจ้า
น้องโยอยากจะถามว่าน้ำพริกตาแดงปานคำอะครับ มีจุดที่มาหรือว่ามีจุดแรกเริ่มยังไงบ้างครับ ที่แม่ถึงได้มาทำน้ำพริกในถึงทุกวันนี้ครับ
อ๋อก็ตอนแรกนี่ท่านจะมีวิทยากรเนาะเปิ่นมา มาต่อยอดมาทำนี่ให้เนาะแล้วก็แม่ก็รวมกลุ่มกันมา
อันนี้กลุ่มน้ำพริกตาแดงปานคำของคุณแม่น้อยใช่ไหมครับ
เจ้า
ตั้งมากันกี่ปีแล้วครับ
เยี่ยมถึงปีแต่เจ้า
อ๋อครับ จุดเด่นของน้ำพริกตาแดงของคุณแม่มีอะไรบ้างไหมครับ จุดเด่นของกลุ่มของน้ำพริกตาแดงปานคำครับ
อ๋อแม่อ่านก็เอา เอาพริกของในหมู่บ้านเนาะเพราะว่าช่วยเหลือภายในหมู่บ้านเนาะเพราะว่าเปิ่นเปิ่นปลูกกันเนาะแล้วแม่ก็บ่ฮู้ว่าเออจะไปเนี้ยอย่างใดดี แม่ก็เลยรวมกลุ่มกันมาทำอ่านเป็นน้ำพริกตาแดงเจ้า
อ๋อครับ แล้วกลุ่มน้ำพริกตาแดงปานคำของคุณแม่ครับ มีสมาชิกกี่คนครับตอนนี้ครับ
สามคนจ้ะเดี๋ยวนี้
ครับ
รวมกลุ่มกันเป็นสามคน
ครับ ก็คือพริกที่คุณแม่ทำมาก็คือใช้พริกที่มีอยู่ในตำบลเมืองปานของเราเลยใช่ไหมครับ
สามสี่คน เจ้าเจ้า
ในด้านของการจัดจำหน่ายอะครับ คุณแม่มีการจัดจำหน่ายออกสู่ตลาดยังไงบ้างครับ
แม่อันก็ ทำมาเป็น เอาไปส่งตลาดนัดพ่องอืม
อ๋อครับ
ส่งให้ ญาติพี่น้องที่เพิ่นมาสั่งของนี่นะ
อ๋อครับ เดี๋ยวจะรบกวนคุณแม่ช่วยสาธิตวิธีการทำน้ำพริกสูตรน้ำพริกตาแดงสูตรของกลุ่มปานคำให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้เจ้า
ครับ แม่น้อยครับน้องโยอยากทราบว่าการจะได้น้ำพริกมาหนึ่งถ้วยอะครับ ต้องมีวัตถุดิบหรืออุปกรณ์อะไรบ้างครับในการทำน้ำพริกครับ
อ๋ออย่างแรกนี่ก็ต้องมีพริกเนาะมีพริกที่ แม่น้อยนี่เตรียมคั่วมาเรียบร้อยเนาะแล้วเราก็มี เอ่อเตรียมครก กระเทียมหอมแดงปลาร้าต้มเจ้า
อ๋อครับ อันนี้ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวัสดุอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวน้องโยจะรบกวนให้แม่น้อยสาธิตการทำน้ำพริกให้ดูได้เลยไหมครับ
ได้เจ้า
ครับ
คั่วไฟอ่อนๆเนาะ เราทำน้ำพริกอะ
อ๋อ
เดี๋ยวถ้าไฟแห้งมันก็จะ ขมเนาะ
ต้องคั่วไฟอ่อนใช่ไหมครับ อันนี้ครับ
เจ้า เจ้า เอาต้องคั่วไฟอ่อนอ่อนๆ
ครับอันในการคั่วพริกนี่แม่คั่วประมาณกี่นาทีครับ
อันประมาณสิบนาทีเจ้า อ่าครบสิบนาทีแล้วเจ้าแล้วก็นั่นเขาก็ ก็ตักขึ้นมาเนาะตักขึ้นมาแล้วเขาก็เอาไปเข้าเครื่องปั่นเนาะ
แม่ครับเดี๋ยวน้องโยช่วยเถอะครับ
อ่าเสร็จแล้วเจ้า
ครับ อันนี้ก็เป็นพริกที่ผ่านการคั่วเสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นเวลา สิบ นาทีนะครับ แม่น้อยบอกว่าเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะเอาน้ำพริกนี้นะครับ ไปสู่ขั้นตอนในการปั่นเพื่อทำน้ำพริกต่อไปนะครับ แต่ว่าขั้นตอนยังไม่จบเท่านี้นะครับ แต่จะมีขั้นตอนอะไรบ้างเดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยครับ
เจ้า เดี๋ยวนี้เจ้าก็คั่วพริกเสร็จแล้วเนาะ แล้วเราคั่วพริกเสร็จแล้วเราก็เอามาปั่นให้ แล้วๆเนาะ อืม ให้แล้วๆแล้วก็ เอาก็เอามาตำเนาะ
อ๋อพริกนี่คือเอาผ่านการปั่นก่อนใช่ไหมครับ เป็นขั้นตอนหลังจากต่อจากการคั่วพริกนะครับ
เจ้า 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 คั่วเสร็จแล้วแล้วเราก็เอามาปั่นเนาะ
ปั่นนี่มีความละเอียดหรือว่าปั่นขนาดไหนไหมครับ พอ หรือว่ามี จำกัดไหมครับว่าต้องละเอียดมากหรือละเอียดน้อยครับ
เอาอันต้อง ปั่นละเอียดเจ้าปั่นละเอียด เจ้า
อันนี้คือพริกที่ผ่านการปั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นพริกที่ผ่านการคั่วและผ่านการปั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ความละเอียดก็ประมาณนี้เลยครับ คุณแม่ครับ จากนั้นเราจะเอาพริกที่ผ่านการปั่นแล้วเราจะไปทำอะไรต่อครับ
เอาไปตำเจ้า
ครับ เดี๋ยวงั้นเราไปตำน้ำพริกกันเลยครับ
เจ้า
ครับแม่น้อยครับ อันนี้ก็
เจ้า
ตำมาสักพักหนึ่งแล้ว อันนี้ได้หรือยังครับ ประมาณนี้ครับ
อ่าได้แล้วเจ้า
จากนั้น
เอา
จะทำยังไงต่อครับแม่ครับ
อ่าเฮาอันก็เอาออกจากครกนะเฮาก็เอามา เอามาใส่ถ้วยเนาะใส่ใส่ถ้วย
อ๋อ เอาพักไว้ในถ้วยก่อนใช่ไหมครับ
จ้ะเอาใส่ถ้วยละ
อันนี้ใส่ถ้วยเสร็จแล้วเราทำไงต่อกันครับ
จ้ะ แต่ถ้าเฮาใส่เฮาเฮาก็คนให้มันเข้ากันดีแล้วก็เฮาก็เอามาบรรจุใส่ใส่กั๊กใส่นี่ไว้เนาะเฮาก็เอาขายเลยเจ้า
ครับ อันนี้เราพร้อมบรรจุได้เลยใช่ไหมครับ
เจ้า เจ้าบรรจุใส่กระปุกได้เลยเนาะ
ครับ แม่น้อยครับแล้วน้ำพริกตาแดงของปานคำของแม่น้อยครับ มีระยะเวลาอยู่ได้กี่วันครับ ที่จะยังไม่เสียครับ
เพราะว่าน้ำพริกตาแดงเราบ่ได้ใส่สารกันบูดหยังเนาะอยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่งเจ้า
หนึ่งเดือนใช่ไหมครับ
หนึ่งเดือน
อันนี้คือทั้งไว้ในตู้เย็นหรือนอกตู้เย็นก็หนึ่งเดือนใช่ไหมครับ
จ้ะ เอาเฮาอันต้องเอาใส่ในตู้เย็นไว้เนาะ
ครับ
เจ้าเพราะว่าเอาไปทำ
ถ้ารักษาความเย็นจะได้อยู่ได้หนึ่งเดือนใช่ไหมครับ
เจ้า
ครับ งั้นเดี๋ยวเรามาบรรจุลงกล่องกันเลยไหมครับ
เจ้าเจ้า
เหนียวข้นมากครับ
คน
อันนี้แค่น้องโยอยู่ใกล้ๆได้กลิ่นหอมหอมพริกเลยครับ กลิ่นหอมมากเลยครับ สีสันก็น่ารับประทานมากเลยครับ
อันนี้แม่ขาย อันนี้สิบบาทเจ้านี่สิบบาท
อ๋อครับ ถ้าเป็นตลาดแบบนี้สิบบาทใช่ไหมครับ
เจ้าและถ้ากระปุกใหญ่ก็หกสิบบาท
อ๋อครับ กระปุกเล็กอยู่ที่ราคาสิบบาท แล้วก็กระปุกใหญ่อยู่ที่ราคาหกสิบประมาณหกสิบบาทใช่ไหมครับ
เจ้า เจ้าเจ้า
ครับ อันนี้เราก็ได้แล้วนะครับ น้ำพริกตาแดงสูตรปานคำนะครับ ฝีมือสูตรของคุณแม่น้อยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถแวะเข้ามาซื้อได้ที่บ้านหลวงเมืองปานนะครับ หรือถ้ามีใครสนใจสามารถขอเบอร์คุณแม่ไว้ในการติดต่อสั่งซื้อได้ไหมครับ
อ๋อได้กะเจ้าศูนย์เก้าแปดเจ็ดเจ็ดเก้าห้าหนึ่งหกเก้าเจ้า
ครับสำหรับวันนี้นะครับน้องโยก็ขอขอบคุณแม่น้อยมากๆเลยนะครับที่
เจ้าขอบคุณเจ้า
มาให้ความรู้แล้วก็มาสาธิตวิธีการทำแล้วก็ตั้งแต่การเลือกวัตถุดิบจุดเริ่มต้น แล้วก็การเลือกพริกว่าเราต้องเลือกยังไง แล้วก็ทำวิธีการยังไงครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
เจ้าขอบคุณเจ้า
และตอนนี้เราก็อยู่กันที่บ้านทุ่งโป่ง ซึ่งมีการรวมตัวกันของกลุ่มอาชีพสตรี ที่ใช้เวลาว่างในการผลิตดอกไม้จันทร์และกลุ่มดอกไม้จันทร์ที่นี่จะมีขั้นตอนและเทคนิคพิเศษของดอกไม้จันทร์ยังไงบ้างนั้น เราไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับ
ดีเจ้า
สวัสดีครับแม่ชื่ออะไรครับ
ชื่อสังวานแก้วมาเจ้า ชื่อเล่นก็หวานเจ้า
ครับแม่วานครับกลุ่มดอกไม้จันทร์ของคุณแม่ครับมีจุดเริ่มต้นหรือว่ามีที่มาของการก่อตั้งกลุ่มยังไงบ้างครับ
เจ้าตอนนั้น ตังพัฒนาสังคมเปิ่นออกมาชุมชนเฮานะเจ้าเปิ่นอยากมาฮืออาชีพกับกลุ่มสตรีหรือว่ากลุ่มผู้สูงอายุของเฮานะเจ้า แล้ว เปิ่นมีให้เลือกหลายอย่างอยู่เจ้า แต่ชุมชนเฮาเลือกเป็นดอกไม้จันทน์เจ้า
อ๋อครับ แล้วจุดเด่นของกลุ่มของคุณแม่ครับมีอะไรบ้างครับ จุดเด่นของดอกไม้จันทร์ของคุณแม่ครับ
ก็เฮาเคยทำดอกไม้ ตอนมีงานศพงานหยังเนาะเจ้า พอทำดอกไม้จันทน์นี่ จุดเด่นของเฮาก็คือทำได้แน่นเจ้า ใจวัสดุตีว่ามันคงน้อยเนาะ ใจกาวตัวใจได้เส้นได้ปันตัวเจ้า
ครับแล้วก็ การทำดอกไม้จันทร์เนี่ยครับมีการรวมกลุ่มแล้วมาทำกันทุกวันไหมครับหรือมีการทำยังไงบ้างครับ
ทำเป็นช่วงเจ้า ถ้าเฮาทำไว้สมมติเฮาทำไว้สิบสาวถุงเนาะ มันเหลือสักห้าถุงอีกก็ห้องกันมาทำแหมเจ้า
ครับ
อยู่ติดกันขายนะเจ้า
ครับแล้วก็สมาชิกในกลุ่มของคุณแม่ตอนนี้มีประมาณกี่คนครับในกลุ่มที่ทำดอกไม้จันทร์ร่วมกันครับ
ก็มีประมาณสาวกว่าคนเนาะสาวเก้าคนเจ้า
อ๋อครับแล้วการทำดอกไม้จันทร์นี่ยากหรือง่ายไหมครับยากหรือง่ายประมาณไหนครับ
เป็นงานที่สบายเจ้าเบาสำหรับผู้สูงอายุเจ้า
ถ้าจะทำดอกไม้จันทร์มาได้หนึ่งดอกอะครับต้องใช้วัสดุอะไรบ้างครับแม่ครับ
ก็มี กลีบดอกนะเจ้าเพิ่นห้องว่ากลีบดอกไม้จันทน์แล้วก็ธูป
ครับ
แล้วก็กาวแล้วก็ด้ายด้ายสีขาวแล้วกระดาษ ยนต์สีดำจ้ะเจ้า ถ้าทำเสร็จแล้วก็ต้องใจถุงใส่นะเจ้า
อ๋อครับแล้วกระดาษนี่คุณแม่ได้มาจากที่ไหนครับจากในชุมชนเลยหรือว่าที่ไหนครับกระดาษสีขาวที่ใช้ทำกลีบดอกครับ
มีถุงใส่ อ๋อไปซื้อในเมืองนะเจ้า
อ๋อครับ
ซื้อตีร้านมาเนาะเจ้าเปิ่นจะมีแพ็คถุง กลีบดอกถุงละร้อยแปดสิบบาทนะเจ้า
ครับอันนี้กลีบดอกคือมาเป็นกลีบแบบนี้เลยหรือว่ามาเป็นม้วนแล้วแม่มาตัดเองครับ
มาเป็นม้วนแต่สำเร็จละห้อมต้องตัดเพียงแต่ขี่ออกมา
อ๋อครับ
แล้วก็พับ
คือมาเป็นกลีบดอกให้เราสำเร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
เจ้าเจ้า
ครับวันนี้อยากจะให้คุณแม่ช่วยสาธิตการทำดอกไม้จันทร์ให้ดูได้ไหมครับ
ได้เจ้า
ครับ เราต้องเริ่มยังไงครับแม่ครับอย่างแรกครับ
ยังยังแรกเขาก็ มีกระดาษเป็นม้วนเนาะเขาก็ต้องขี่ออกขี่ออกแล้วก็ เอามาพับเป็นกลีบดอกอะเจ้า
อ๋อ
ใจอยู่ สามกลีบเจ้าแล้วก็ใจถูกนะเจ้าตัดได้พอประมาณนะเจ้า
อ๋อครับ
แล้วก็เอามือพับพับเนี่ยเจ้าทำเป็นกลีบแล้วก็ทำแบบ อีนะเจ้าแล้วก็ใจได้ ใจได้
อ๋อแล้วก็ใช้ด้าย มัดเลยใช่ไหมครับ
เจ้า ใจได้มัดแล้วประกบกันนะเจ้า ใจอยู่สามกลีบเจ้า
สามกลีบใช่ไหมใช้กระดาษขาวในการทำดอกไม้จันทร์อยู่ที่สามกลีบใช่ไหมครับ
เจ้า เจ้า ที่กลุ่มเฮาจะใจประมาณสามกลีบเจ้า
อ๋อครับ ก็คือประกบไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ประกบไปเรื่อยๆเจ้าใจแค่สามกลีบเพราะว่า
มีเทคนิคพิเศษไหมครับว่าต้องเรียงกลีบยังไงแบบนี้ครับ
ใจมือ พยายามเบามือนะเจ้าเรียงกลีบ ซ้อนๆกันนะเจ้า
อ๋อครับ แล้วจากนั้นเราก็ใช้
จากนั้นก็ใจได้ยน
ใช้เชือกใช้ด้ายใช่ไหมครับ
เอ่อกระดาษยนสีดำจะปันก้านเจ้า
อ๋อครับ อันนี้เมื่อเราใช้เส้นด้ายพันเสร็จเราทำยังไงต่อครับ
ใจได้พันเซ็ตก็ก็ใจกรรไกรตัดออกก็เจ้า
แล้วเห็นคุณแม่มีกาวด้วยอันนี้กาวเอามาใช้ในส่วนไหนครับ
กาว จะท้าตอนเฮาจะพันกระดาษสีดำเนี่ยเจ้าพันนี้คือแน่นกันนะเจ้า
อ๋อก็คือพันเชือกพันเส้นด้ายให้แน่นก่อนใช่ไหมครับ
เจ้า
แม่วานครับถ้าหากมีคนสนใจที่จะสั่งดอกไม้จันทร์ของกลุ่มแม่วานนะครับสามารถสั่งจองหรือว่าโทรมาที่หมายเลขอะไรได้บ้างครับ
เจ้าถ้าอยากสนใจดอกไม้จันทร์กลุ่มของเฮาเจ้าก็ ติดต่อมาตีประธานผู้สูงอายุเจ้าคุณวิชัยชื่อหลายเจ้าเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สาม สอง สอง เก้า ห้า เก้า หนึ่งเจ้า ศูนย์ แปด สาม สาม สอง สอง เก้า ห้า เก้า หนึ่งเจ้า
ครับในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณ คุณแม่สังวานเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้มาให้ความรู้แล้วก็ให้เทคนิคขั้นตอนในการทำดอกไม้จันทร์ของกลุ่มดอกไม้จันทร์ในวันนี้นะครับ และในตอนนี้เราก็อยู่ที่หมู่บ้านปางอาย เป็นหมู่บ้านที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ ด้วยความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาตินี้ กลุ่มอาชีพสตรีในหมู่บ้านปางอาย ก็ได้ใช้ผลผลิตทางธรรมชาตินะครับ โดยการนำมาแปรรูปเป็นอาหารเพื่อรับประทานและการจัดจำหน่าย เพื่อสร้างรายได้ให้กับตนเอง ครอบครัวและชุมชน แต่ว่าสิ่งที่นำมาแปรรูปนั้นจะเป็นอะไร เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับ สวัสดีครับ คุณแม่ชื่ออะไรครับ
อ๋อแม่ชื่อแม่ศรีวรรณนามสกุลใจศรีแก้วไอ้เนาะ
ครับ ชื่อเล่นชื่อแม่อะไรนะครับ
แม่วันไอ้เนาะ
ครับ แม่วันครับพอดีว่าน้องโยได้ยินมาครับว่าในหมู่บ้านปางอายอะครับ มีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ใช่ไหมครับ แล้วก็มีการใช้ประโยชน์จากธรรมชาติมาใช้ในการแปรรูปในการผลิตเป็นอาหาร สิ่งนั้นคืออะไรครับแม่วันครับ
อ๋อน้องไม่หนีบไอ้เนาะ
หน่อไม้หนีบใช่ไหมครับ
เจ้า
ครับ แล้วหน่อไม้หนีบเนี่ยครับที่คุณแม่ทำมาครับ มีประวัติความเป็นมาของกลุ่มยังไงบ้างครับ
อ๋อความความมาของกลุ่มเนาะพอดีแม่เขาคือเงินของกองทุนนี่เนาะของกองทุนหมู่บ้านเปิ้นเอามาสนับสนุนเพื่อช่วยตั้งกลุ่มคือทำขึ้นมาของน้องไม่หนีบไอ้เนาะคือมีรายได้ของกลุ่มแม่บ้านนี่เนาะ
ครับ แล้วก็หน่อไม้หนีบนี่ทางกลุ่มของคุณแม่มีสมาชิกประมาณกี่คนครับ
ประมาณสิบห้าคน
ครับ แล้วก็ทำมานานหรือยังครับ
อ๋อได้สามปีแล้ว
สามปีแล้วใช่ไหมครับ หน่อไม้หนีบเนี่ยครับ คุณแม่วันมีวิธีเลือกไหมครับว่าหน่อไม้แบบไหนถึงจะมาทำหน่อไม้หนีบอะครับ
อ๋อแม่ก็มีเลือกของก็มีไผ่มีหนอไผ่ฮกไอ้เนาะที่
ครับ
ในหมู่บ้านแม่เขามีอยู่แล้วไอ้เนาะหนอไผ่ฮกนี่เนาะแต่เลือกหน่อไม้แค่หน่อไม้มันต่ำเขาก็เอามาทำบ่ได้ต้องรอหน่อไม้สูงขึ้นมากุงเอวนี่ก่อนเขาถึงทำได้นะ
อ๋อครับ แล้วทำไมถึงตั้งชื่อว่าหน่อไม้หนีบครับ พอดีน้องโยเพิ่งเคยได้ยินเลยครับว่ามีหน่อไม้หนีบไหมครับ
เพราะว่าหน่อไม้หนีบเขาก็ใจหนีบไงเนาะ
ใช้อะไรในการหนีบครับคุณแม่วันครับ
อ๋อใช้ก้อนหินหนีบ
อ๋อใช้ก้อนหินหนีบหรือ
กดทับ
กดทับไว้ใช่ไหมครับ กรรมวิธีในการผลิตตั้งแต่การเลือกสรรหน่อไม้การทำหน่อไม้จนกว่าจะมารับประทานคุณแม่มีวิธีการทำยังไงบ้างครับ
ขั้นแรกก็แม่ก็เอาหนอมาเนาะแล้วก็มาล้างมาล้างแล้วก็มาซอยสไลด์บางๆเนาะต้องใช้มีดสองคม
ครับ
สไลด์สไลด์เสร็จตอนเย็นเขาก็เอาไปแช่น้ำไว้หนึ่งคืนแช่น้ำด้วยน้ำสะอาดเนาะตอนเจ้ามาเขาก็ไปล้างด้วยน้ำสะอาดแล้วก็รอพอเอามาอัดเข้าในตะกร้าก็นำหน่อไม้ลงเข้าไปลงเข้าไปนี่เขาก็เอายางรัดถุงแล้วก็เอาก้อนหินเข้าทับเราไว้ก็ประมาณหนึ่งเดือน
อ๋อครับ
รอให้น้ำมันเดี๋ยวเขาก็เจาะรู ต้องให้น้ำมันไหลนั่นนะเป็นห้องว่าหน่อไม้หนีบ
ในหน่อไม้หนีบอะครับแม่วันสามารถนำไปนิยมหรือว่านำไปประกอบอาหารอะไรบ้างครับ
แม่ก็มีไปทำประกอบอาหารก็คือมีผัดหน่อไม้หนีบอีเนาะ
ครับ
ก็แกงหน่อไม้หนีบ
ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มแม่วันนะครับที่เป็นหน่อไม้หนีบอะครับมีการช่องทางการตลาดหรือการส่งขายส่งออกจากที่ไหนไหมครับ
แม่ก็จะส่งออกตามต่างหมู่บ้านเนาะต่างอำเภอ
ครับ
ตั้งนอกไอ้เนาะ
ครับ
ก็จะมีคนเอาไปขายหรือเปิ้นก็จะโทรมาสั่งก็เอาออกไปส่งให้เปิ้นนี่เนาะ
อ๋อครับ
ทำมีงานต่างๆ
ครับแล้วถ้ามีคนต้องการหน่อไม้หนีบของคุณแม่วันนะครับพอจะมีช่องทางในการติดต่อในการสั่งซื้อหน่อไม้หนีบไหมครับ
มีมีเบอร์โทรเนาะ
ครับเบอร์โทรอะไรครับ
ศูนย์เก้าสามเนาะ สองหกเก้าหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
ครับขออีกหนึ่งรอบครับ
อ๋ออ๋อศูนย์เก้าสามเนาะ สองหกเก้าหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
ครับครับสำหรับใครที่มีความสนใจและต้องการหน่อไม้หนีบนะครับก็สามารถมาติดตามแล้วก็มาสั่งซื้อได้ที่คุณแม่วันตามเบอร์โทรข้างต้นได้เลยนะครับครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณคุณแม่วันมากๆเลยนะครับที่ได้มาให้ความรู้ขั้นตอนแล้วก็การคัดเลือกหน่อไม้จนกว่าเป็นหน่อไม้หนีบแล้วก็นำมารับประทานและสร้างรายได้ให้กับชุมชนตนเองแล้วก็สังคมต่อไปครับ
กลุ่มจักสานบ้านสบปาน ซึ่งเป็นการนำไม้ไผ่มาจัก ผ่า ฉีก ให้เป็นเส้นบางๆ แล้วนำมาขัด สาน สอด ไขว้ ขึ้นเป็นโครง เป็นรูปทรงต่างๆ ใช้ทำเป็นภาชนะ เป็นเครื่องมือเครื่องใช้ จัดเป็นงานหัตถกรรมพื้นบ้านที่มีความผูกพันและยังคงคู่วิถีชีวิตของคนในชุมชนตำบลเมืองปาน